สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับการเคลื่อนไหวคณะนิติราษฎร์ซึ่งก็มีนักวิชาการนักคิดนักเขียนหลายคนที่ร่วมกันเคลื่อนไหวในการที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวมทั้งการที่จะให้มีการล้มล้างการผลพวงการทำรัฐประหาร 19 กันยายน 49 นะครับประเด็นนี้ก็เป็นที่วิตกกังวลว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคมไทยและรอบใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับไม่ว่าทางรัฐบาลทางฝ่ายกองทัพฝ่ายนักการเมืองหรือแม้พรรคประชาชนบางกลุ่มนั้นก็ออกมาคัดค้านและก็ออกมาท้วงติงว่าให้การเคลื่อนไหวของคณะนิติราษฎร์นั้นยุติไปเพราะจะนำไปสู่การขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนะครับและอาจจะนำมาซึ่งการทำรัฐประหารของฝ่ายกองทัพหรือไม่เพราะว่ามีนายทหารบางท่านนั้นก็ออกมายืนยันเหมือนกันถ้าหากว่าคณะนิติราษฎร์ไม่หยุดการเคลื่อนไหวโอกาสที่จะทำให้ทหารต้องตัดสินใจทำรัฐประหารนั้นก็จะมีความเป็นไปได้สูงนะครับรายการ Hot Topic พูดคุยกับอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่ทำความเข้าใจเรื่องนี้สวัสดีอาจารย์ครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะฮะอาจารย์ครับในเรื่องของการปฏิรูปซึ่งก็มีหลายส่วนอาจารย์ก็ถูกกลุ่มของอาจารย์ก็ถูกมองว่าเป็นการปฏิรูปเพื่อที่จะปฏิเสธสถาบันหลักของประเทศไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์กองทัพหรือแม้แต่สถาบันทางการเมืองบางอย่างก็เหมือนกันเรื่องของศาลก็เหมือนกันคิดอย่างไรกับข้อเสนอที่ออกมาบอกว่าในส่วนของผู้พิพากษาหรือแม้แต่ตุลาการในระดับสูงควรจะให้ ฝ่ายการเมืองเป็นฝ่ายแต่งตั้งอันนี้มาจากตรรกะอะไรฮะอาจารย์
ผมตอบแบบนี้ก่อนนะความจริงที่มีการนำเสนอในสื่อเนี่ย ผมก็จะมีความคลาดเคลื่อน
ครับ
นะฮะไม่อาจจะไม่ตรงกับที่เราได้นำเสนอไปในวันนั้น
ครับ
ผมเรียนก่อนอื่นเลยนะครับว่าช่วงนี้ขอให้แยกนะครับเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กับเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยออกจากกันนะฮะเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับเรื่องการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
112 เนี่ยเป็นเรื่องครก.112 นะฮะ
ครับ
ท่านที่ร่วมลงชื่อเนี่ยก็ลงชื่อโดยวัตถุประสงค์เพื่อแก้ มาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญานะฮะ
ครับ
ทีนี้กิจกรรมเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนี่เป็นกิจกรรมโดยตรงของคณะนิติราษฎร์ไม่เกี่ยวครก.112 นะฮะมันคนละส่วนกันละเดี๋ยวหลายคนเนี่ยจะคิดว่าโอเคคนที่ลงชื่อแก้
ครับ
112 มาเห็นด้วยกับนิติราษฎร์ทุกเรื่องซึ่งไม่ใช่นะท่าน
ครับ แสดงว่านิติราษฎร์จะเคลื่อนไหวเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเป็นหลักนับจากนี้ไปนะ
ถูกต้องฮะเพราะว่าเรื่อง
ครับ
112 นี่เป็นเรื่องของครก .112 ฮะ
ครก. 112 ครับ
นิติราษฎร์เนี่ยทำร่างกฎหมายแล้วเขาเอาไปขยับ
โอเคครับ
ขับเคลื่อนรวบรวมรายชื่อเองเพียงแต่ว่าในแง่เราเป็นคนให้กำเนิดความคิดเราก็อธิบายว่ามันคืออะไรถูกไหมฮะส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องซึ่ง
ครับ ครับ
เราคิดกันมานานแล้วนะครับว่า ผมเองเนี่ยก็เป็นคนซึ่งไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี 50 มันเคยมีการดีเบตผมก็อยู่ในฝ่ายที่คัดค้านใช่ไหมฮะก่อนออกเสียงประชามติ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถามว่าข้อเสนอที่เรานำเสนอไปในวันนั้นเนี่ยนะครับมันมีหลายประเด็นมันมีตั้งแต่วิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญตั้งแต่เรื่องเนื้อหารัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะซึ่งเราสังเกตเห็นว่าไอ้วิธีการจัดทำเนี่ยเราเสนอเรื่องคณะจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเสียงตอบรับเท่าไหร่
ครับ
แม้แต่คนที่มาฟังเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรานะฮะประชาชนที่เขามาฟังวันนั้นเขาอยากให้มีสสรซึ่งผมก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ถ้าอยากตั้งสสรก็ไปตั้งแต่ว่าเวลาเราเสนอเนี่ยเราเสนอไปจากพื้นฐานของหลักวิชาของเราว่าเราเห็นแบบนี้
ครับ
ผมก็ไม่เคยสนใจ popularity หรือไม่เคยสนใจว่าคนต้องมาเห็นด้วยกับผมหรือไม่เห็นด้วยแต่ว่าวิชาเป็นแบบนี้เราก็เสนอไปถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ในแง่ของเนื้อหาเนี่ยนะฮะ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเราไปมุ่งโฟกัสไปที่สถาบันศาลสถาบันกองทัพ
ครับ
สถาบันกษัตริย์นะฮะผมเรียนว่าจริงๆไม่ใช่ฮะในโครงของทั้งหมดที่เราเสนอเนี่ยนะฮะเราบอกว่าให้มีการปฏิรูปเนี่ย4ส่วนก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะสถาบันกองทัพสถาบันศาลและก็สถาบันทางการเมืองมีสถาบันทางการเมืองด้วยนะฮะ
ครับ
ที่กรณีของศาลเนี่ยที่คุณชอมถามว่าเอ๊ะทำไมเราไปเสนอให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงเนี่ยไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ให้ครม.แต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงนะฮะเราเสนอให้ครม.นั้นเนี่ยนะครับเป็นคนเสนอชื่อผู้พิพากษาศาลสูงสุดเนี่ยนะฮะของแต่ละระบบศาลเนี่ยไปที่สภาแล้วให้สภานั้นเนี่ยนะครับรับรองเพื่อก่อนเข้าสู่ตำแหน่งนะฮะทีนี้เนี่ยในรายละเอียดเนี่ยมันต้องมีการทำออกมาอีกอันนี้เราเสนอแค่กรอบใหญ่นะฮะรายละเอียดก็คือว่าทุกวันนี้นะฮะระบบศาลของเราเนี่ยเรายิ่งศาลยุติธรรมเนี่ยเป็นระบบปิดระบบปิดหมายความว่าคุณสอบเป็นผู้พิพากษาอายุ
ครับ ครับ
25 สอบได้เนี่ยนะฮะคุณจะเลื่อนหลายตำแหน่งไปเลยจนถึงศาลฎีกา
ครับ
ถูกไหมฮะความเชื่อมโยงกับมหาเจ้าของอำนาจเนี่ยมันไม่มีเลยฮะซึ่งประเทศที่เขาเจริญแล้วทุกๆประเทศเนี่ยเขาจะมีระดับความเชื่อมโยงกลับมาหานะฮะคนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจทั้งสิ้นฮะ
ครับ
เราก็เสนอว่าเพื่อให้มีความเชื่อมโยงเนี่ยในเชิงของประชาธิปไตยเนี่ยจึงต้องเชื่อมไปกับองค์กรซึ่งกลับไปหาประชาชนได้ซึ่งคือคณะมนตรี
ครับ
กับตัวรัฐสภา
สภาครับ
ทีนี้ถามว่าเวลาครม.จะเสนอชื่อเนี่ยเขาเสนอชื่อตามใจเหรอจะหยิบใครขึ้นตั้งเป็นผู้พิพากษาก็ได้เหรอไม่ใช่ฮะการเสนอชื่อนั้นจะต้องไปจากบัญชีรายชื่อซึ่งก็คือคัดจากผู้พิพากษาในศาลนั้นเองฮะโดยคณะกรรมการบริหารผู้พิพากษาซึ่งจะมีอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ที่จะทำเป็นบัญชีขึ้นมาและตัวบัญชีเนี่ยจะส่งให้ครม.ดูซึ่งปกติถ้าไม่มีอะไรติดขัดครม.ก็จะผ่านบัญชีนี้ไปที่สภาให้สภารับรองและเข้าสู่ตำแหน่ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้พิพากษาศาลสูงเนี่ยศาลสูงสุดเวลาท่านใช้อำนาจเนี่ยนะฮะท่านก็จะภูมิใจได้ว่าการใช้อำนาจของท่านนั้นเนี่ยสุดท้ายนี่มันเชื่อมกลับไปหาประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจได้ครับ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าตัวกระบวนการในการที่จะคัดเลือกการแต่งตั้งยังจะมาจากตัวคณะกรรมการไม่ใช่ครม.จะไปเลือกใครก็ได้ครับมันไม่เป็นแบบนั้นหรอก
ครับ ครับแต่ถึงแม้ว่าจะครม.จะเลือกจากคณะกรรมการที่มีอยู่แล้วและก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วก็ตามแต่ว่าโอกาสที่จะเลือกหรือว่าจะเป็นลักษณะของการเข้าไปล้วงลูกโดยผลประโยชน์ทางฝ่ายการเมืองซึ่งแนวคิดที่อาจารย์เสนอทั้งในแง่ของการปฏิรูปศาลและแม้แต่กองทัพก็คือคล้ายๆกันใช่ไหมครับก็คือให้มีความเชื่อมโยงกับประชาชนแต่ว่าอย่างที่คนบางกลุ่มวิเคราะห์บอกว่านักการเมืองที่เชื่อมโยงกับประชาชนเมื่อเข้ามามีอำนาจแล้วล้วนแล้วแต่แสวงหาประโยชน์เพื่อ
ครับ ครับ
พรรคของตัวเองเพื่อตัวเองเท่านั้นเพราะงั้นโอกาสที่จะเข้ามา ล้วงลูกแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมล้วงลูกและก็แทรกแซง ในสถาบันทหารก็จะยิ่งมีมากและเป็นการล้วงลูกเพื่อประโยชน์ของฝ่ายการเมืองเองอันนี้อาจารย์จะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าหากมันมีแบบนี้
ผมตอบแบบนี้ก่อนนะตรรกะแบบนี้เนี่ยนะถ้าใช้ตรรกะแบบนี้เนี่ยเราจะปกครองประเทศกันไม่ได้
ครับ
ถ้าใช้ตรรกะแบบนี้แปลว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยล้วงลูกตำรวจฝ่ายการเมืองล้วงลูกกรมสรรพากรล้วงลูกทุกหน่วย
นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้อาจารย์ฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็คือเราถ้าอย่างนั้นเราต้องเลิกระบบนี้นะฮะคือเราปกครองประเทศไม่ได้เราต้องเลิกระบบเลือกตั้งไม่ต้องมีการเลือกตั้งไม่ต้องมีสภาไม่ต้องมีครม.
ครับ
แล้วให้ใครคนใดคนหนึ่งแต่งตั้งบุคคลมาทำหน้าที่บริหารโดยที่เราไม่รู้ว่าคนซึ่งแต่งตั้งมานั้นเนี่ยตรวจสอบได้ไหม คือปัญหาตรรกะอันใหญ่ที่สุดเลยนี่นะครับตอนนี้ในการเมืองไทยคือเราชี้ว่านักการเมืองเนี่ยเลว
อืม
และเลวทั้งหมด
อืม
ฝ่ายอื่นเนี่ยดียังไม่รู้ดีและดีทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
ผมเรียนแบบนี้นะในทุกวงการมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีครับ
ครับ
ฝ่ายการเมืองเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ชั่วคราวนะฮะเขาจะกลับไปให้มีระบบของการตรวจสอบผ่านประชาชนโดยการเลือกตั้ง
อืม ครับ
อยู่เสมอทุกๆ4ปี
อืม
เพราะในขณะที่ฝ่ายประจำเนี่ยตั้งทีนึงเนี่ยคุณอยู่ตลอดกาลผมถามถ้าเกิดผมถามกลับเนี่ยนะฮะฝ่ายนึงถามทุกวันนี้คุณตรวจสอบผู้พิพากษายังไงครับ
อืม
คุณแน่ใจไงเขาไม่มีผลประโยชน์นะผมถาม
ครับ
เขาอาจมีผลประโยชน์จริงก็ได้แต่ว่าในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยเพื่อดีแคลร์ว่ามีผลประโยชน์เนี่ยคุณทำได้ยังไง
อืมครับ
นะแต่มีคนก็บอกว่าก็มีระบบกตไงฮะก็มีกตแล้วถามว่ากตมาจากไหนกตก็มาจากผู้พิพากษาเลือกกันเองอีก
อ่าครับ ครับ
เพราะฉะนั้นระบบแบบนี้มันเป็นระบบซึ่งรับมาตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะเข้าสู่ระบบที่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไม่เคยมีการ reform หรือปฏิรูประบบศาลเลยเป็นระยะเวลานับเป็นหลายสิบปีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อเสนอของเราเนี่ยมันอยู่บนการ
อืม ครับ อืม ครับ
balance หรือชั่งน้ำหนักนะฮะความสัมพันธ์2อย่างในแง่ที่ว่าครม.อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เลือกใครก็ได้
อืม
ครม.ถูกบังคับให้ต้อง พิจารณาจากบัญชีรายชื่อ
ครับ
ที่ส่งเข้าไป
แล้วกองทัพก็ยังไงฮะกองทัพก็เหมือนกันการจะเสนอครม.จะเลือกใครนี่ก็ต้องอยู่ที่ฝ่ายการเมืองเองนะ
กองทัพจะต่างกันฮะเพราะว่าในแง่ของการประกันในแง่อิสระเนี่ยมันจะน้อยกว่าเพราะว่ามันมีหลักอันนึงเรียกว่าหลักความสูงสุดของรัฐบาลพลเรือนเหนือทหาร
ครับ ครับ
ทหารนี่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัฐบาลฮะเพราะนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะ
ครับ ครับ
เหมือนกับตั้งตำรวจนะฮะมันเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองที่เขาต้องรับผิดชอบต่อสภาต่อประชาชนเป็นแบบนั้นครับ
อืม ครับ ครับ ครับมีข้อเสนอแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับมี กลุ่มที่ฝ่ายอยู่ฝ่ายตรงข้ามอาจารย์นะก็บอกว่าการที่อาจารย์มาเสนอปฏิรูปในลักษณะที่เป็นสถาบันหลักแบบนี้หรือว่าพยายามที่ให้อำนาจกับทางฝ่ายการเมืองแบบนี้อาจารย์ไม่เข้าใจหรือว่า ไม่รู้ถึงความเลวร้ายของนักการเมืองทุนนิยมหรือว่าเป็นทุนสามานที่เข้ามาอ้างหรือเอาความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวเองนะครับซึ่งแน่นอนเขากำลังพูดถึงทุนสามานระบอบทักษิณที่ว่าแล้วก็ มีการวิจารณ์อาจารย์เหมือนกันว่าเป็นการรับใช้ ทุนสามานเผด็จการรัฐสภาระบอบทักษิณอย่างสุดๆครับ
ครับ คือแค่ถ้อยคำเนี่ยนะฮะแค่เรียกว่าทุนสามานเนี่ยมันก็มีถ้อยคำของลักษณะของการของ negative แล้วอยู่ในตัว
ครับ
เห็นไหมคือเวลาที่ใช้ถ้อยคำเนี่ยถ้อยคำมันเหยียดและอยู่ในตัวคือผมเรียนแบบนี้นะครับว่าเวลาที่เราจะชี้เนี่ยนะฮะทุนสามานไม่สามานเนี่ยผมถามว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเฉพาะทุนกลุ่มนี้เป็นทุนสามาน
ครับ
ทุนใหม่เนี่ยเป็นทุนสามานทุนเก่าเนี่ยคุณไม่คิดว่าเป็นทุนสามานเหรอ เวลาที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะคือผมเรียนแบบนี้ว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่มากๆของการวิเคราะห์ระบบการเมืองไทยคือเราพูดไม่หมดเราเลือกพูดเฉพาะบางช็อตบางประเด็นบางกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง
ครับ
ทำไมคุณไม่ดูทั้งระนาบทั้งหมดนะฮะนักการเมืองในความหมายอย่างกว้างมันครอบคลุมสถาบันองค์กรอะไรบ้างในระบบรัฐธรรมนูญ
ครับ
ทั้งระบบแล้วก็แก้มันทั้งระบบ ผมจะบอกให้ว่าอย่างข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยนะฮะ สื่อไม่เขียนเลยฮะเราเสนอปฏิรูปกฎหมายรัฐสภาเราเสนอให้มีพระราชบัญญัติรัฐมนตรีถูกไหมฮะเราเสนอให้มีข้อบังคับการประชุมครม.นี่คือการคุมฝ่ายการเมืองปฏิรูปกฎหมายรัฐสภาคืออะไรปฏิรูปกฎหมายรัฐสภาคือการคุมการทำงานของตัวสภาที่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะฮะมันจะมีระบบของการลงโทษนะฮะในทางวินัยการขาดประชุมบ่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่จะเป็นเรื่องที่ทำแบบในปัจจุบันนี้ละมันจะมีระบบของการลงโทษระบบของการมีมติ
ครับ
ตำหนิประกาศมติในราชกิจจานุเบกษาพวกนี้ที่มันเป็นเทคนิคที่มันจะเข้ามาจะกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องการรับผลประโยชน์ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยคุณรับผลประโยชน์คุณต้องดีแคลร์ผลประโยชน์เรารับได้เท่าไหร่ยังไงนี่คือการคุมฝ่ายการเมืองจะกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องการ
ครับ
recall หรือการถอดถอนนักการเมืองออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระนี่คือการคุมฝ่ายการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีระบบแบบนี้ถ่วงดุลอยู่เพียงแต่ว่าเวลาที่พูดข้อเสนอเนี่ยนะฮะทุกคนไปพุ่งแต่ข้อเสนอเรื่องศาลเรื่องทหารถูกไหมฮะไม่ได้คิดว่าเวลาที่เราคิดเนี่ยเราคิดทั้งกรอบทั้งระบบนักการเมืองก็ต้องถูกคุมแต่เขาก็ต้องถูกคุมนะฮะเหมือนกับคุมคนอื่นๆเหมือนกันคนอื่นก็ต้องถูกคุมเหมือนกันแล้วไม่ถูกคุมไปคุมกันมานักการเมืองถูกฟ้องคดีต่อศาลได้นะฮะในบางระบบในบางลักษณะเนี่ยศาลอาจถอดถอนได้ถูกไหมฮะฝ่ายการเมืองก็อาจจะถอดถอนศาลได้เหมือนกันที่เป็นศาลสูงคือมันจะเช็คกันทั้งวงจรฮะพอเช็คทั้งวงจรแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เกิดดุลยภาพในระบบการเมืองขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปโฟกัสเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแบบที่เรากำลังทำกันอยู่ซึ่งมันไม่แก้ปัญหาหรอก
ครับ ครับ
นะครับเป็นแบบนั้น
ตกลงรับเงินคุณทักษิณมาดำเนินการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไหมครับ
ต่อเป็นไม่รู้ครั้งที่เป็นพันแล้วมั้งครับ
ครับ
เห็นพรรคเพื่อไทยไหมฮะกรณี112เกิดอะไรขึ้น
ครับ อ่า
แล้วไม่ได้แปลกใจพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยนะครับไม่พูดง่ายๆคือตามภาษาคือชิ่งหนีเรื่อง
ครับ
หนีนิติราษฎร์อะตอนนี้นะฮะซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าผมพูดมานานแล้วว่านิติราษฎร์เนี่ยไม่ได้เคยเกี่ยวพันอะไรกับพรรคการเมือง
อ่า ครับ ครับ ฮะ
เรามีกันอยู่7คน
ครับ
มีกันอยู่7คนการทำอะไรของเราเนี่ยก็ทำในกลุ่ม7คนนี้เท่านั้น
อืมครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเรียนคุณจอมนะ
อืม
คือถ้าผมรับเงินคุณทักษิณเนี่ย คุณจอมคิดว่าตอนนี้บัญชีผมมันไม่ถูกตรวจสอบเหรอโดยอะไรเนี่ยมันกี่ปีมาแล้วฮะที่เป็นข้อกล่าวหาซึ่งเป็นคือการชี้ไปกล่าวหาคนอื่นเนี่ยมันง่ายคือคุณจินตนาการเอาก็ได้มีจินตนาการนี่รับเงินอเมริกามาอีก
โอเค เข้าใจ โอเค อ่าฮะ ครับ อ่าโอเค
ผมกำลังคิดว่าทำไมคุณไม่จินตนาการผมรับเงินมนุษย์ต่างดาวไปซะเลยนะฮะหมดเรื่องหมดราวไป
โอเคครับ เอาละครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะครับจากคณะนิติราษฎร์พูดถึงเจตนาที่แท้จริงในการเคลื่อนไหวของคณะนิติราษฎร์ในการที่จะให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวมทั้งการลบล้างผลพวงการทำรัฐประหาร 19 กันยา 49 นะครับอาจารย์มีความเห็นอย่างไรมีข้อวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เยอะมากนะฮะในขณะนี้อาจารย์บวรศักดิ์เองก็เขียนมีข้อความไว้เหมือนกันพูดทำนองว่าอาจารย์นั้นเป็นคนทรยศและเนรคุณต่อผู้ที่ให้ทุน ของอาจารย์ก็คือทุนมหิดล
ทุนอานันทมหิดลครับ
ทุนอนันทมหิดล รู้สึกอย่างไรกับคำพูดแบบนี้ครับ
คือเวลาที่มีคนพูดอะไรเนี่ยนะฮะใส่ความกล่าวหาเนี่ยแล้วมันไม่จริงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเราไปหวั่นไหวนะฮะกับเรื่องแบบนั้นเนี่ยชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ ผมเรียนว่าผมรู้ว่าผมเป็นคนยังไงผมบริสุทธิ์ใจยังไงนะครับในแง่ของการที่จะแสดงความคิดออกไปสู่สาธารณะแล้วผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผมนะฮะ ทุนอานันทมหิดลเนี่ยนะครับเป็นทุนที่ในหลวงเนี่ยก่อตั้งขึ้นนะฮะด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในเบื้องแรกนะฮะแล้วต่อมาก็มีการรับบริจาคจากประชาชนทั่วไปนะฮะทุกวันนี้ก็มียอดเงินก็สูงมากเลยนะฮะ ก็มีการส่งคนเนี่ยนะครับไปเรียนในสาขาต่างๆนะฮะทุนนี้เนี่ยนะครับมีข้อดีสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าไม่ได้เรียกร้องว่าจะต้องกลับมาทำอะไรนะครับให้กับระบบราชการหรืออะไรก็ตามนะก็จะอยู่เอกชนก็ได้นะแต่ขอให้กลับมาทำอะไรที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะฮะอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์นะครับของการตั้งทุนนี้ขึ้นมานะ
ครับครับ
ผมคิดว่าตลอดระยะเวลาที่ผมได้รับทุนนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยผมก็ได้พยายามตั้งใจเรียนศึกษาอย่างดีนะฮะ ผลการเรียนนะฮะที่ปรากฏในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นผมคิดว่าเป็นเครื่องประกันหรือเป็นเครื่องยืนยันว่า ผมได้ปฏิบัติตัวเนี่ยนะครับได้สมกับที่ได้รับทุนอานันทมหิดลนะฮะทุนนี้กลับมาจากต่างประเทศแล้วนี่ผมก็ทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เคยสนใจตำแหน่งทางการเมืองนะฮะเพียงแต่ว่าวิชาที่ผมสอนนี่คือวิชากฎหมายมหาชนซึ่งมันเกี่ยวกับการจำกัดการควบคุมอำนาจของรัฐผมก็แสดงความเห็นผมไปทุกครั้งโดยความบริสุทธิ์ใจทั้งสิ้นโดยยึดถือเอาประโยชน์ของส่วนรวมประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนเนี่ยเป็นที่ตั้งนะฮะผมก็ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าอย่างไรเรียกว่าเนรคุณหรือว่าทรยศนะ
ครับ
จะบอกว่าข้อเสนอที่ผมเสนอไปเนี่ย
แต่ ข้อเสนอ
มันกระทบกระเทือนกับสถาบันกษัตริย์
และถูกมองว่าเป็นการลดทอนพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์
ถูกมองอนุสรณ์พระราชอำนาจอย่างที่ผมบอกไงฮะผมคิดว่าเวลาเราคิดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับในระบบกฎหมายเนี่ย
ครับ
ทุกคนมีจินตนาการ
ครับ
นะฮะ ตอนนี้มันมีข้อกล่าวหาเหมือนกันว่าผมเนี่ยเป็นพวกล้มเจ้านะซึ่งเป็นข้อหาที่ใครโดนเข้าไปก็หนักหน่วงนะฮะแล้วมันก็จะติดตัวหลายคนก็เข้าใจผิดหลายคนก็ไม่เคยฟังผมพูดนะฮะผมบอกอยู่เสมอว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับประชาธิปไตยที่ผมปรารถนาเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญในรัฐที่เป็นราชอาณาจักรซึ่งหมายถึงมีพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยทรงเป็นพระประมุข
ครับ
ผมก็ชัดเจนในประเด็นนี้มาโดยตลอดนะข้อเสนอทุกอย่างเนี่ยนะครับไปตรวจสอบได้วางอยู่บนพื้นฐานของหลักการแบบนี้ทั้งสิ้นเพียงแต่เมื่อผมเห็นว่ากฎเกณฑ์อันไหนนะครับมันเป็นกฎเกณฑ์ที่อาจจะไม่สอดรับกับระบบประชาธิปไตยนี่นะฮะก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแล้วผมก็แค่เสนอความเห็นของผมออกไปก็มาคุยกัน
ครับ อาจารย์ครับแต่ว่าทำไมมาเสนอเอาตอนที่ ประเทศเรากำลังจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งความแตกแยกสามัคคีเรารอให้มันสมานฉันท์ปรองดองกันได้ก่อนไหมแล้วค่อยมาเสนอประเด็นนี้เพราะว่าเป็นประเด็นที่จะเรียกว่าอ่อนไหวที่สุดสำหรับบ้านเมืองเราก็ว่าได้
คุณจอมฮะคุณจอมคิดว่าวันนี้ในสังคมไทยเนี่ยในสังคมทั่วๆไปเนี่ย เขาไม่พูดกันเรื่องพวกนี้เหรอครับ ในหมู่ชาวบ้านในหมู่ราชการในหมู่พวกนี้เขาไม่พูดถึงปัญหาพวกนี้เหรอครับในสังคมไทย
ครับ
เราทำไมไม่พูดกันตรงไปตรงมาทำไมไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันควรจะพูดบนพื้นที่สาธารณะด้วยไมตรีจิตด้วยฉันมิตรนะฮะผมแค่แสดงความเห็นออกไปฮะเห็นว่าความเห็นผมไม่ถูกเนี่ยผิดหลักวิชานะครับไม่ถูกต้องเนี่ยก็โต้แย้งมาด้วยเหตุด้วยผล
อืม ครับ อืม
ผมก็ยินดีรับฟังฮะ
ครับ
ถ้าเหตุผลมีน้ำหนักพอผมก็พร้อมจะเปลี่ยนความเห็น
ครับ
ทำไมถึงต้องตำหนิแล้วทำไมถึงต้องประณามผมไม่เข้าใจ
แต่ว่าเวลา คือหลายคนบอกว่าในเรื่องของเงื่อนของเวลามันอาจจะยังไม่เหมาะที่จะคุยประเด็นนี้แน่นอนเราอาจจะคุยประเด็นนี้กันอีกสักหลังจากนี้ไปสัก4 ปี3 ปีก็ได้นี่ทำไมต้องรีบตอนนี้
เราไม่ซุกปัญหาทุกอย่างไว้ใต้พรมเหรอครับคุณจอม
<laughs> ครับ
คือ ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่า ผมก็เฝ้ามองสังคมไทยนะ
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าสังคมไทยเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม
นะฮะ การฉุดรั้งนี่นะครับไอ้วงล้อของความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันทำได้ช่วงระยะหนึ่งนะฮะแล้วถ้าเกิดไม่ปรับนะฮะไอ้กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยผมกังวลว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงเนี่ยมันจะช้าเกินไป
อืมครับครับ
และนี่ก็คือความรู้สึกหวังดีอย่างที่สุดของผมที่มีกับสังคมนี้
ครับ อืม ครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์ยังคงเคลื่อนไหวรวมทั้งครก.112ที่ว่าเนี่ยเคลื่อนไหวต่อไปแน่ๆเนี่ย นายทหารบางท่านนายพลบางท่านก็บอกว่าทหารต้องออกมาทำรัฐประหารแน่นอน อาจารย์จะต้องรับผิดชอบด้วยไหมครับถ้าหากไปต้องมีการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง
มันใหญ่เกินกว่าผมจะรับผิดชอบมาแล้วผมคิดว่าผมจะต้องรับผิดชอบยังไงคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องรับผิดชอบ
ครับ
ที่ผมแสดงออกไปเนี่ยคุณจอมว่ามันเป็นความเห็นมันเป็นเพียงข้อเสนอของอาจารย์กลุ่มเล็ก7คนครับ
อืม ครับ
เป็นอาจารย์กลุ่มเล็ก7คนที่ไม่มีพลังอำนาจใดๆทั้งสิ้นในทางการเมืองไม่มีอำนาจในทางเศรษฐกิจไม่มีอะไรเลยมีแต่ความบริสุทธิ์ใจที่เสนอออกไปฮะเสนอออกไปเพื่อให้สังคมนั้นเนี่ยนะครับได้ขบคิดได้ถกเถียงกันบนพื้นฐานของเหตุของผลถูกไหมฮะ สังคมส่วนใหญ่เอายังไงเนี่ยนะครับเราก็ว่าไปตามนั้นครับ
ครับ
ไม่ได้บีบบังคับว่าต้องมาเห็นด้วยกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าใครก็ตามที่จะอ้างเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพื่อแทรกแซงเนี่ยผมคิดว่าหยุดเถอะระบบของสังคมเนี่ยมันปรับตัวของมันไปเองนะประชาชนจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็ช่
ครับ อืม
วยกันพัฒนาสังคมเราต่อไป
ครับครับ
บนพื้นฐานของสันติภาพ
ครับตอนนี้ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายทางรัฐบาลก็มีการวิเคราะห์บอกว่าอาจจะมีกลุ่มบุคคลและจะมีทั้งในแง่ของนักการเมืองอาจจะมีในแง่ของกองทัพที่จะหยิบยกเอาประเด็นที่อาจารย์ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนำไปสู่การล้มรัฐบาล
เป็นแบบนั้น
นี่คือข้อกังวลของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายการเมืองอาจารย์จะแสดงออกอย่างไรหรือจะอธิบายต่อฝ่ายการเมืองอย่างไรแล้วตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้รับการติดต่อหรือจากทางรัฐบาลไหมครับนายกได้โทรมาคุยหรือยังว่าขอร้องเถอะยุติเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ครับ
ผมไม่เคยรับการติดต่อจากใครทั้งสิ้นครับ
แล้วถ้าเกิด ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประเด็นนี้จะนำไปสู่การที่ทำให้รัฐบาลนี้มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพอาจารย์
คือผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรื่องมาตรา112เนี่ยมันเป็นเรื่องของครก.112 คือ
จะมองอย่างไร อือฮึ
คือกระบวนการเข้าชื่อเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วแล้วมันเป็นสิทธิ์นะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยคนจะตัดสินใจมันคือรัฐสภา
ครับ
ถ้าพรรคการเมืองทุกพรรคบอกไม่แก้
อืม
มันก็แก้ไม่ได้ถูกไหมคือมันไม่ใช่ว่าคนเข้าชื่อกันแล้วมันจะแก้ได้เพียงแต่ว่ากระบวนการในการเข้าชื่อเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยฮะ
ครับ ครับ อืม
ที่จะเข้าชื่อกันถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายก็ส่งไปที่สภาสภาก็ตัดสินใจ
อืม ครับ
คือผมไม่เข้าใจสังคมนี้จริงๆนะว่า
ครับ
เป็นยังไงเหรอฮะคือไอการที่เขาใช้สิทธิ์โดยสุจริตของเขาในระบบกฎหมายเนี่ย
อืม
มันจะต้องแบบบีบบังคับกันบอกว่าเฮ้ยคุณห้ามใช้สิทธิ์คุณต้องอยู่เฉยๆตกลงที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเรื่องที่เป็นเรื่องสาธารณะเนี่ยคุณห้ามคนก็ไปมีส่วนร่วมเหรอฮะ
ครับ อืมครับ
ผมเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะว่าทุกคนต้องมาเชื่อตามผม
อืม
ทุกคนมีเสรีภาพนะทุกคนมีสิทธิ์จะคิดเพียงแต่ว่าคนที่โต้แย้งผมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ไม่เห็นมีใครใช้เหตุผลโต้แย้งกับผมเลยฮะ
อืมครับมันสะท้อนอะไรครับสะท้อนว่าการแก้ปัญหาของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมาอยู่บนหลักของเหตุและผลมีแต่เรื่องของอารมณ์เป็นใหญ่
ผมก็เริ่มรู้สึกแบบนั้นผมก็เริ่มรู้สึกแบบนั้นแต่ว่า
ครับ
ผมเรียนแบบนี้ว่าสังคมเนี่ยนะครับมันจะพัฒนาต่อไปได้เนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติฉันพี่ฉันน้องแม้จะมีความเห็นแตกต่างกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันต้องยอมรับฟังคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วต้องให้คนเนี่ยนะเขากล้าที่แสดงความคิดของเขาอย่างตรงไปตรงมาอย่างบริสุทธิ์ใจ
อืมครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขา
ในส่วน ครับ ทั้งนั้นแสดงว่าในส่วนของคณะนิติราษฎร์เองก็ยืนยันที่จะเคลื่อนไหวเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป
คือผมคิดว่าคุณจอมอย่าใช้ว่าเคลื่อนไหวดีกว่าครับเพราะว่า
เสนอ
ผมไม่ใช่เป็นคนซึ่งเป็นผู้นำม็อบ
ครับ
ผมบอกอยู่เสมอเนี่ยหลายครั้งเวลาที่ มีคนมาฟังเนี่ยนะฮะ หลายคนก็บอกให้ผมเนี่ยเป็นแกนนำเป็นคนนำเนี่ยผมบอกว่าผมไม่เคยปรารถนาเลย
อืม
ที่ผมเสนอเนี่ยคือเป็นแค่เสนอความคิดของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งออกไปเอง
ครับ อ่า ครับ
เพื่อให้คนในสังคมเนี่ยได้คิดนะฮะแล้วถ้ามันก็มีตอนนี้ก็มีกลุ่มอื่นเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเขาก็มาโต้แย้งกันที่สุดเนี่ยสังคมก็สู้กันด้วยเหตุด้วยผลนะฮะแล้ว
ครับ อืม ครับ อืมครับ
สังคมเห็นด้วยความเห็นของใครมากกว่ามันก็เดินไปทิศทางแบบนั้นผมไม่ใช่ผู้นำม็อบแล้วผมจะไม่มีทางเป็นผู้นำ
อืมครับ อ่าครับ
ของม็อบอะนะฮะ
ครับถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีสสรอาจารย์จะสมัครเป็นสสรไหมครับ
ไม่สมัครครับ
แล้วแนวคิดข้อเสนอของอาจารย์จะได้รับการสู่ทางปฏิบัติได้อย่างไร
ก็เมื่อเสนอสู่พับลิกเนี่ยคนก็ฟังอะฮะคนที่เขาเห็นด้วยเขาอาจจะไปผลักก็ได้
อ๋อครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือจริงๆคำถามเรื่องนี้เนี่ยนะก็มีคนถามผมบอกว่าให้มีคนบอกผมปฏิเสธไม่ไปเป็นสสรผมก็บอกว่า
อืม
มันจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปไหม
ครับ
เขายังไม่ได้อะไรเลยถูกไหมฮะแต่ถ้ามีคนถามผมเนี่ยนะฮะในสถานการณ์วันนี้นะฮะเมื่อเราเสนอประเด็นนี้ออกไปแล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันไปแตะกระทบกับ กลุ่มต่างๆในสังคมมากมายนะฮะแล้วเราดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ง่ายหรอก
ครับ
ผมเข้าไปเองเนี่ยผมว่าหลายคนก็อาจจะกลัวอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือผมไม่เป็น
อืม ครับ อืม
แล้วพูดง่ายๆก็คือว่า ชีวิตผมบอกแล้วผมไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรผมก็เป็นอย่างที่ผมเป็นอยู่ผมก็พอใจแล้ว
อืม ครับครับ
นะครับ
ก็ให้กำลังใจนะครับในการต่อสู้เพื่อหลักการของอาจารย์ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากอาจารย์ที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ